ดีต่อใจ เรื่อง เจ็บปวดแต่ไม่ทุกข์ ความเจ็บปวดทั้งทางกายและทางใจ ไม่ใช่สิ่งน่าปรารถนา แต่ความเจ็บปวดทั้งหลายเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ชีวิตที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ ความพลัดพราก ความสูญเสีย ความไม่ได้ดั่งใจ ความเจ็บป่วย ความตาย เป็นสิ่งที่ทุกชีวิตต้องพบเจอวันใดวันหนึ่ง ในศาสตร์ของจิตวิทยาเชิงพุทธ แสดงความสัมพันธ์ระหว่างความเจ็บปวดและความทุกข์ไว้ดังนี้ ความทุกข์เท่ากับความเจ็บปวด คูณความผลักไส นั่นคือยิ่งผลักไสความเจ็บปวด ก็ยิ่งทุกข์ ตามหลักคณิตศาสตร์ ถ้านำศูนย์ไปคูณอะไรก็ได้ผลลัพธ์เท่ากับศูนย์ นั่นหมายความว่าถ้าความผลักไสมีค่าเป็นศูนย์ คือถ้าเรายอมรับความเจ็บปวดอย่างที่เป็นโดยดุษฎี เราจะไม่ทุกข์เลย ครั้งหน้าเมื่อต้องเผชิญกับความเจ็บปวด ไม่ต้องพยายามกดข่ม หรือต่อสู้ทางจิตใจใดๆ เพียงลดความผลักไสให้เป็นศูนย์ ด้วยการรับรู้และยอมรับ แก้ไขปัญหาตามเนื้อผ้า แล้วดำเนินชีวิตของเราต่อไปให้ดีดีต่อใจ เรื่องดีในดีนอก เมื่อก่อนตอนกวาดถนน กวาดไปก็แอบบ่นคนทิ้งขยะในใจ บางทีก็แอบบ่นไก่ที่ชอบคุ้ยเขี่ยใบไม้จนเลอะเกลื่อน บางทีก็เสพความสุขว่า ฉันนี้ช่างเป็นคนดีเหลือเกิน บางทีก็แอบชมตัวเองว่าขยันกว่าใคร บางครั้งก็อยากให้ใครสักคนผ่านมาเห็นมาชื่นชม ตอนยังไม่รู้เท่าทันตัวเองเป็นไปได้ขนาดนั้น ทำความสะอาดภายนอกแต่เพิ่มความสกปรกภายใน แบบที่เรียกว่าข้างนอกถูกข้างในผิด กว่าจะตาสว่างว่าการกวาดก็แค่ความรับผิดชอบพื้นฐานที่เอาไว้ฝึกวินัย แก้นิสัยขี้เกียจ แก้นิสัยทำอะไรลวกๆ ที่มีผลพลอยได้คือพื้นสะอาดกับร่างกายที่กระฉับกระเฉง หลงปล่อยใจให้เลอะเทอะไปไม่น้อย ลองตรวจสอบตัวเองดูนะ เราทำดีเพื่อหวังให้ใครเห็นคุณค่าหรือเปล่า ทำดีเพื่อหวังสร้างความประทับใจหรือเปล่า ทำดีแล้วคิดว่าตัวเองดีกว่าคนไม่ได้ทำบ้างไหม ทำดีเพื่อมีเรื่องดีๆไว้อวยตัวเองหรือเปล่า ทำดีแบบนี้จะมีความข้างนอกถูกข้างในผิด ในระดับใดระดับหนึ่ง ถึงอย่างไร ทำดีก็ดีกว่าทำไม่ดี แต่จะทำให้ดี ลองทำดีแบบข้างในถูก ข้างนอกถูก เช่น ทำดีเพื่อละนิสัยไม่ดีในตัวเอง ทำดีเพราะเห็นแก่ความดี ดีแบบนี้จึงดีใน ดีนอก หรือทั้งดีต่อใจและดีต่อโลก จัดการข้างในให้ถูกเสียก่อน แล้วข้างนอกจะถูกต้องเหมาะสมเอง เอคาร์ทอเลอร์ ดีต่อใจ เรื่องวาจาสะท้อนใจ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ของสิ่งที่เราพูด คือการแสดงความเห็น ทุกๆคำที่เราพูด เรากำลังบอกกับโลกและตนเองว่าเราเห็นอะไร เรารู้สึกอย่างไร ซึ่งสะท้อนคุณภาพของสติ ปัญญา และความกรุณาของเราโดยตรง ก่อนที่เราจะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับใครหรืออะไร สำรวจใจตัวเองให้ดีเสียก่อนว่า เราจะพูดไปเพื่ออะไร มันทำให้อะไรดีขึ้นจริงๆไหม มันจริงแค่ไหน เราสามารถกล่าวด้วยความกรุณาไหม ถ้ามันไม่มีประโยชน์อะไรมากมาย หรือเรายังไม่มีความรู้ ความเข้าใจที่แจ่มแจ้งเพียงพอ หรือมีปัญญาแต่ยังไม่เมตตาพอที่จะกล่าวด้วยใจที่สงบและกรุณา ผลดีอาจไม่คุ้มผลเสีย การสงบความคิด สงบคำพูด คือความกรุณาที่เราสามารถมอบให้ตัวเองได้ เวลาที่พูดถึงคนอื่น เรามักลืมตัวเองไปเลย เวลาที่พูดถึงตนเอง เราก็มักหลงตนเองอยู่เหมือนกัน มันยากเหมือนกันนะ ก่อนจะเปลี่ยนโลก เปลี่ยนใคร ดูแลใจตัวเองให้ดีก่อนน่าจะดีกว่า เมื่อวานฉันชาญฉลาด จึงปรารถนาจะเปลี่ยนแปลงโลก วันนี้ฉันมีปัญญา ฉันจึงปรารถนาเปลี่ยนแปลงตนเอง รูมี่ ดีต่อใจ เรื่องพลังแห่งคำพูด บางครั้งกิเลสก็หลอกให้เราใช้ วาจาทิ่มแทงใจ ในนามของความหวังดี ไม่ว่าจะในฐานะใด พ่อ แม่ คนรัก ครู เจ้านาย เพื่อนร่วมงาน ที่ปรึกษา หรือผู้ปรารถนาดี เราไม่ควรสบประมาทไหวพริบกิเลสในใจตนเอง ก่อนจะแนะนำ ตักเตือน หรือแสดงความคิดเห็น สำรวจความถือถูกถือผิด และความอยากให้ได้ดั่งใจ ในใจให้ถี่ถ้วนเสียก่อน กิเลสเหล่านี้ทำให้เราสูญเสียความเป็นกลาง ความเมตตา และปัญญา ที่จะมอบบทเรียนที่เรารู้สึกว่าจำเป็น โดยไม่สร้างบาดแผลที่ไม่จำเป็น อย่ามองข้ามความสำคัญของการเลือกใช้คำและน้ำเสียงที่เหมาะสม เลือกจังหวะเวลาที่เหมาะสม ด้วยจิตใจและท่าทีที่เหมาะสม ถ้อยคำที่ประกอบด้วยสติ ปัญญาและความเมตตา ไม่เพียงเสนอทางออกจากปัญหา แต่ยังเสริมพลังใจให้กับผู้ที่ได้รับคำแนะนำอีกด้วย พูดกันดีๆดีกว่า ดีกับเขา ดีกับเราเอง ดีต่อใจ เรื่อง เลือกเมตตา วรรณกรรมเยาวชนเรื่องชีวิตมหัศจรรย์ของออกัส หรือเรื่อง Wonder เป็นเรื่องราวของเด็กชายที่มีความผิดปกติบนใบหน้า ที่ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับเพื่อนๆที่โรงเรียนใหม่ นี่ไม่ใช่ความท้าทายของออกัสและครอบครัวเพียงเท่านั้น แต่เป็นเรื่องใหม่ของทุกคนในโรงเรียน ทั้งครูและเพื่อนๆที่ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ หนึ่งในข้อที่สำคัญที่วรรณกรรมเรื่องนี้นำเสนอคือ Choose Kind หรือเลือกที่จะปฏิบัติต่อกันด้วยความเมตตา เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ที่เด็กๆจะสะดุดตากับใบหน้าที่แตกต่างของออกัส เด็กคนหนึ่งถามไปว่า หน้าเธอโดนไฟไหม้เหรอถึงเป็นแบบนี้ และนี่คือโอกาสในการเรียนรู้ที่สำคัญในชั้นเรียนวิชาภาษาอังกฤษ คุณครูบาวเสนอคติพจน์ประจำเดือนให้เด็กๆ ถ้าต้องเลือกระหว่างความถูกต้องกับเมตตา เลือกเมตตา ความหมายที่แท้จริงของคติพจน์นี้คือ นอกจากความถูกต้องและไม่ถูกต้อง ยังมีอีกหนึ่งทางเลือกที่เรียกว่าความเมตตา ถ้าคิดบนวิถีถูกผิด ก็ต้องมาใคร่ครวญว่า ควรถามหรือไม่ควรถาม ถ้าคิดบนวิถีความเมตตา ความเมตตาจะชวนให้เด็กๆหาวิธีรักษาความเป็นเพื่อน เช่น ยิ้มให้กัน และเลี่ยงที่จะถามเรื่องที่อาจทำให้เพื่อนไม่สบายใจ ในตอนท้ายของเรื่องมีสุนทรพจน์ปิดภาคเรียนของครูใหญ่ เกี่ยวกับความเมตตาที่น่าจะเหมาะกับสังคมทุกวันนี้ เรามาตั้งกฎการใช้ชีวิตขึ้นใหม่กันดีไหม พยายามมีใจเมตตามากกว่าที่จำเป็นอีกนิดหนึ่งเสมอ ดีต่อใจ เรื่อง เรื่องเล็ก ในวรรณกรรมวินนี่เดอะพูห์มีคำกล่าวที่ว่า บางครั้งเรื่องเล็กๆกลับมีผลต่อใจเรามากมายทีเดียว ถ้าจะใช้สาระของประโยคนี้แบบโรแมนติก ก็จะได้ใจความว่า อย่าประมาทกับการกระทำต่อผู้อื่น แม้แต่เรื่องที่เราคิดว่าเล็กๆน้อยๆ น้ำจิตน้ำใจ ความใส่ใจในการรับฟัง น้ำเสียงที่เราใช้สื่อสาร มิตรภาพความจริงใจที่เรามอบให้กับผู้คนรอบข้าง อาจมีความหมายที่ยิ่งใหญ่กับใจของเขา อีกในหนึ่งคือ คำเตือนให้ระมัดระวังความคิดปรุงแต่ง และความถือสาที่สามารถเนรมิตเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไร้สาระให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ เสกสรรให้เรื่องที่ผ่านไปแล้ว ยังคงมีชีวิตและเกาะกินใจไปได้เรื่อยๆ แล้วเราควรฝึกประโยคนี้แบบไหนดี ส่วนตัวก็ใช้ทั้งสองแบบ คืออย่าเก็บเรื่องเล็กเรื่องใหญ่มาใส่ใจ เรื่องอะไรผ่านมาแล้วก็ให้ผ่านไป และไม่ประมาทในการปฏิบัติตัวต่อผู้อื่นดีๆ ด้วยสติ ด้วยปัญญา เพราะมันอาจมีความหมายต่อใจของเขาไปอีกนาน ดีต่อใจ เรื่อง ปัญญาในความรัก ที่ใดมีรัก ที่นั่นมีทุกข์ นั้นจริงแค่ไหน เราจะรักแบบไม่ทุกข์ได้หรือไม่ เราต้องไม่ลืมว่า ลูก สามี ภรรยา พ่อ แม่ คนรักของเรา หรือคนที่เรารัก ไม่ได้เกิดมาเพื่อมอบความรัก ความพึงพอใจให้กับเราเพียงเท่านั้น ไม่ว่าเราจะรัก จะดีกับเขาสักแค่ไหน เราต้องไม่ลืมว่า เราทุกคนต่างมีชีวิต มีความคิด มีจิตใจ มีเป้าหมายชีวิต มีกรรม และวิบากกรรมของตนเอง ที่สำคัญ ชีวิตซึ่งหมายถึงร่างกายและจิตใจของทุกคน มีธรรมชาติของความเปลี่ยนแปลง ทั้งเราและเขา ไม่มีวันเป็นคนคนเดิมได้ตลอดไป ไม่ว่าจะพยายามสักแค่ไหน บางคนเปลี่ยนช้า บางคนเปลี่ยนเร็ว บางคนเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือ หรือหลังมือเป็นหน้ามือได้ในเวลาไม่นาน บนกระแสแห่งธรรมชาติของความเปลี่ยนแปลง ความรักจะยังคงสร้างความสุขให้กันเหมือนเดิมได้หรือไม่ คำกล่าวที่ว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ ไม่ได้เป็นไปเพื่อทำลายความหวัง กีดกันความรัก หรือแม้แต่ลดทอนคุณค่าของความรัก แต่เป็นคำเตือนให้ปล่อยวาง ความคาดหวังที่จะแสวงหาความสุขที่ไม่เปลี่ยนแปลงจากความสัมพันธ์ของชีวิตที่กำลังเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ถ้าจะรักแบบไม่ทุกข์ เราต้องรักที่จะอยู่กับความเปลี่ยนแปลงด้วยความเข้าใจ และมีทีท่ากับความรักอย่างถูกต้องเหมาะสม ไม่วางตัวเป็นศูนย์กลางของความรัก ไม่วางความรักเป็นศูนย์กลางของชีวิต ให้ความรักเป็นเพียงหนึ่งในหน้าที่ และตระหนักว่าเราเป็นเพียงหนึ่งในตัวละครของวิชาชีวิต วิชาใจของกันและกันเท่านั้น ถ้าจะรักก็พึงตระหนักถึงธรรมชาติ หน้าที่ และขอบเขตของคนรัก และความรักอยู่เสมอ ดีต่อใจ เคล็ดวิธีพักใจ เติมกำลังให้ใจ กลับมาเป็นเพื่อนใจ ที่ดีต่อใจ พระจิต จิตตสังวโร